สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตาเรื่อง ฝันดีแห้งบุกมาถึงบ้านเลยแมันบ่
เออฝันน่ะ
ฝันแล้ว มื้อนี้ไปไสมากกว่าวะ
ไม่ไป แบ่งตัว
เออไปแบงโอ้คนมีตังค์คุยกับคนมีตังค์ตอนนี้ มื้อนี้ก็หน้าตาอิ่มเอิบแท้หน้าตาสดใสแต่พอเรื่องใกล้ออกพรรษาแล้วเด้
ใกล้แล้วเด้
อีกจักศีลบ่เหลืออีกศีลสองศีลนี่บ่นะพ่อเนาะ
สองชิ้น
สองศีลเนาะก็ออกพรรษาแล้ว
ชิ้นแปดชิ้นที่หาวันนี้ก็แม่นนะ
อืม
โอ้ยข้องตีร่มเลย
ค่ะของพ่อมาเลย ฝันว่าจังไหนล่ะพ่อ
ฝันเตี้ย
จ้า
ฝันเป็นแต่เป็นเงินนี่มัน
งวดนี้ติ
อืม
โอ้ยเอาจังๆจักงวดในถอนเนาะคุณพ่อเนาะ
ฝัน ได้ขี่ขี่ซาเล้งเมียบ้าน
นั่น
ขับซาเล้งใส่พ่วงอยู่เงิน ไปพันสิบล้อแซงเข้าไปวันนี้จอดให้เขาควมสะพานไปก่อน
อืม
เขาสิถอยหลังมาใส่วันนี้
จ้า
นี่ก็ถอยขึ้นคือกัน
ถอยหลัง
อืม บัดนี้ ไปบ้านเขาแม่น่ะไปจอดไว้ตารางเฮียนเรา
ค่ะ
บัดขากลับมาพัน มาเห็นไข่ไก่ไหม
อืม
เป็น จุดเป็นจุดไว้ไข่ไก่ปลาว่าซั่น
ไข่ไก่ ไข่ไก่ปลาพร้อม
อืมจับได้ทั้งแม่มันทั้งไข่มัน บัดนี้นะไข่สองหน่วยมันต้องสิแตก
ค่ะ
ก็เลยให้ผู้เฒ่าผู้ชายสองคนเอากินซะมื้อเจ้าว่าซั่น เอาผู้ละหน่วยว่าซั่น
อืม ไข่ไก่นี่ติ
อืม
วันนี้คนก็ฝันเห็นแต่ไข่ไก่มันจะมีศูนย์อีกบ่
มีศูนย์เลขมีศูนย์ประกันงวดนี้ศูนย์
ประกันเลย
อืม
หน่วยแต่เก่ากันฝันว่าเห็นซาเล้งบ่พลาดนะเลขรถซาเล้งพ่อ
แม่นเลขซะเลขเลยครับคักพร้อมงวดนี้
โดนเราเด้ที่บ่ฝันแมันบ่พ่อซาเล้งเฮาเนี่ย
แม่น
ซาเล้งไก่อีหยังล่ะทะเบียน
หนึ่งก้อนอเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้าเนาะ
ห้าศูนย์หกเก้าอืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน เอาพอพอไปเลยเด้อ
อืม เลขมันก็ เลขออกอยู่รถนี่ละงวดนี่
ความ วิ่นอะไรนั่นน่ะติ
แม่น
หนูกับฝันเห็นไข่กันในงวดนี้จะมันเป็น
ใคร
อ่าฝันเห็นรถ
เห็นกองละสามหน่วยสี่หน่วย เห็นไปไปจับเอาคู่หนึ่งมันแตก แตกเพราะนั้นไม่ให้ผู้เฒ่าสองคนกินเขาผู้ชาย
ค่ะ เฒ่าผู้เฒ่านี่ว่าเป็นเก้าบ่พ่อ
แม่น แม่น
ถ้าผู้เรื่องสิตีผู้เรื่องสิตีเป็นจังไดบัดนี้
เรียกว่า
จ้ะ
ตีว่ายากแล้วตีอัน
เดี๋ยวเขียนป้ายทะเบียน เอฟ ซี บ่นำก่อน
อืม
ถ้าในลัทธิพ่อว่าพ่อจะตีแบบใดฝันว่าขับซาเล้ง
บ่ได้ตียาก
ถอย
ของเลขกันมันมีมาแล้ว
ข้ามสะพานพร้อมนี่ติ
มันมีมาแล้วเรื่อง
อ๋อมันมีมาแล้วเนาะเดี๋ยวเด้อเขาเขียนทะเบียนรถก่อน
เขียนโนด
ทะเบียนรถ หนึ่งกน
อืม
อืมกนนี่นอนี่เนี่ยนะพ่อเนาะ
เออนอนนี่นะ
หนึ่งกน ห้าศูนย์นี่คือดังโพดแท้
ห้าศูนย์หก
หกเก้า
เก้าอืม
อย่าลืมเด้องวดนั้นเข้าบนเข้าล่างเนาะ
เลขนี่บัดนี้เอา ห้าศูนย์หกศูนย์ไปรถเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ ห้าศูนย์เนาะพอตัวแรกเนาะ
อืม
ห้าศูนย์ตัวใดจ้ะ หกศูนย์
หกศูนย์ เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อืม กับหกเก้า
หกเก้า อ๋อคิดว่าศูนย์ถ้าวิ่งตัวเดียวแล้วพอมัน
หนึ่ง ฮะ
ถ้ามันวิ่งวิ่งตัวเดียววิ่งศูนย์หมดบอก
วิ่งศูนย์เลยนี่มัน
วิ่งศูนย์ไปเลย เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อืม ฝันดีได้งวดนี้
ถ้ามักบ้านเลขที่ย่าก็เอาลงอีกหกสาม
บ้านเลขที่แม่ยายหกหกสามเนาะ
อืม แม่น
ทับสิบเก้านะบ่
บ่เอาต้องหกสามรถ
บ้านเลขที่เนาะ
ก็ขี่รถซาเล้งไปจอดไว้ตารางเฮียนเพิ่น เนี่ย
บ้านเลขที่คุณยายวันเดียว
อืม หกสามผู้มักก็ซื้อบ่มักก็แล้วแต่เขียนให้เบิ่งซื่อๆ
อันนี้เอามาฝากเนาะ
เอาไปฝากซื่อๆ
หกสามโอ้หกสามวันนี้ก็งามเลยเด้อแต่เด้อ
แต่เรียกแม่หันเสียให้ซื้ออยู่สามคู่
เน้นเน้น
เน้นๆ
อ๋อ
ก็คือหาศูนย์กับ
วงกลมเลยนะบอเนาะ
เออ
ห้าศูนย์
กับหกหกศูนย์
ห้าศูนย์กับหกศูนย์
กลับให้เข้าเจ้ากลับเอาบ่กลับก็แล้วแต่
กลับหลังเนาะมันมาหลายหางเนาะ
อืม ตัวเลขสามตัวให้อันคือให้ ให้แปดหกเก้าตัวเดียว
ให้เลขสามตัวน้ำเม็ดเดียว
แม่น
แปดหกเก้าแปดมาจากไสบัดนี้คุณพ่อ
หืม
ปู่เอามาให้บ่
เลขนัก ร้อยมันนี้หน่วยสิบร้อย
อ๋อหลักร้อยเอาแปดใส่เนาะ
แปดใส่ มันสิมาในคือเจ็ดกับแปดงวด
งวดนี้ติ
งวดว่าหันเก่าสองเนี่ยนักร้อยตัวเดียวก็เห็นว่าสองอิหยัง
สองศูนย์สอง
บ่อันเอาหอยนะสองอันเจ็ดหยังว่าหัน สองเจ็ดหกบ่ของสองเจ็ดหยังโอ้สองสองเจ็ด
โอ้สองเจ็ดหก
สองเจ็ดสองหรือสองเจ็ดหยัง สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสามที่ว่าให้ที่ว่ากันซื้อสองเจ็ดสาม
อ่า เอองวดนี้มันเป็นแปดกับเจ็ดเลยจับเอาแปด
จ้ะ เอาแปดใส่หลักร้อย
อืม มันสิมาในคือเจ็ดกับแปดเงินนักร้อย
ถ้าหลักร้อยเนาะ
อ่า
อืมวันนี้ปูเฮามามาบอกพ่อหรือ จะไปเก้ากันรถซาเล้งมากกับว่าเป็นปูมากแล้วเนาะ
ก็ว่าแม่นเอาไข่เพิ่นกินนะ
เมื่อคืนเนี่ยผู้เฒ่าเนาะ
แม่นผู้สาวสองคน
ผู้เฒ่าสองคนกับปูกับยาตอนแล้ว
ย่าน่ะมาแต่มือขี่รถไปแล้ว
อ่ะคือบอกสู่ฟังมัน
เอาก็ขี่รถขวมไปก็ไปเห็นเพิ่นเออขวมสะพานไปก็ไปหาเพิ่น
โอไปสะพาน แล้วก็ไปเห็นรถสิบล้อ
บัดนี้เออเอารถไปจอดไว้ตารางเฮียนเฒ่าแม่ ซุ่มยานเพิ่นย่างมาซุ่มคนตายแล้วนะเป็นสิบเป็นเศร้า
จ้ะ
ย่างน้ำก้นกันวึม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 มาหา
พ่อละสิบล้อนะพ่อ
สิบล้อบ่เตียวเพราะว่าบ่ได้
นี่เด็กมันก็มีหนึ่งกนมาใส่ศูนย์เนี่ยเนาะหามากเนาะ รถสิบล้อนะ
ถ้าสิจับเอาก็จับเอาหนึ่งศูนย์ทำไมหันสิเอา
เอากันไว้น้ำจังน้อยนะพ่อเนาะ
เออ แต่เลขฟันให้ก็ ก็คืออัน นั่นน่ะแปดอัน หกเก้ากับอัน ศูนย์หกกันนะเลข
สามตัวนี่วงในบ่นี่ขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
ได้ได้ขี่รถ
ตัวนี้ก็คือห้าศูนย์หกศูนย์สามตัวก็คือแปดหกเก้ามันบ่จ้า
นั่น
นี่ละอ๋อแบบนี้
ตัว
ตั้งแต่เลขออกมาเนี่ยของตัวสำ
ตัวตัวนี้ก็ ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยหกเก้านี่
หกเก้านี่ก็นี่น้ำอีกเนาะเป็นสามหางเนาะ
แม่น แม่น
อืม อ๋อ
หกเก้าตัวนี้ ตัวนี้นะเขาโทรมาให้
ตัวเนี้ย
แม่น
เขาใจ
มีอยู่งวดก่อนเขา
บอกอ๋อ
งวดก่อนเขาโทรมาให้เลขศูนย์สองศูนย์เขาซื้อไว้อย่างละพันใบ
บอกคือว่าบอกไง
บัดนี้งวดนี้หกเก้าตัวเดียว
วันนี้ก็เลยบอกแล้ว
หกเก้าเก้าหก
นั่น วันนี้พอเรื่องบัตรท่านได้บอกเด้อแต่คนบอกไว้แล้วหกเก้า
ตัวเดียว อ่า
เอาโซ่ส่วนตัวกัน นี่ค่ะ งามอยู่ อย่าถิ่มไปได้เป็นเมล็ดขาด
งาน เรียกออกอยู่ท้ายทะเบียนรถนะงวดผู้ใดขี่คักซะ
พูดขี้สิ
เทิงได้ฮอดไข่
ไปหาใครอีกต่างหาก
วิ่งศูนย์นี่รับประกัน
รับประกันออก
แม่น
บอกตัวนี้ก็ออกตัวไม่
ศูนย์บ่บนล่างนี่ต้องมาให้เห็นรถศูนย์นี่
บ่บนหรือล่างต้องมาตัวนั้นต้องมาละบัด
แม่นต้องมาศูนย์นี่
เอาแคปหน้าจอค่ะ เพราะเรื่องกับฝันนะคะฝันว่าได้ขี่รถซาเล้งข้ามสะพานไป แม่นบ่แล้วก็ไปพ้อรถสิบล้อ
สิบล้อแกรถแมคโคร
เกโรเมโค
อืม
แล้วก็พอเรื่องขับซาเล้งนี่ถอยถอยถอย
ถอยเขาเขาว่าเสียแมคโครลง
จ้ะ
บัดนี้ มันสีรถเขาถอยขึ้นมาสีต่ำซาเล้งก็เลยถอยนำเขา
อืม
ไปมาเขาเบาลงเขาแล่นไก่ไปให้เฮาแซง
จ้ะ อ่ะ
แซงเขาไป
แล้วก็มาเจอผู้เฒ่า
มาโจไปจอดไว้ตารางเฮียนเฒ่าแม่
อืมไปเฮียนไปเฮียนคุณยายเนาะบ้านเลขที่หกสิบสามเนี่ย
แม่น หกสิบสาม
ก็เลยเห็นผู้เฒ่า
ก็เลยเห็นผู้เฒ่าซุ่มตายแล้วน่ะย่างนำกันวึมวึมวึมมา
จ้ะ แล้วใครล่ะบัดนี้
ไข่นี่ก็ บาดขากลับมามาเห็นไข่
เอาไข่ให้
ไข่ไข่กันปลาซ้ำ
ไข่ไก่ป่า
เออ
อืม
ในทั้งแม่ทั้งลูกโอ้ทั้งไข่มัน
แล้วเพิ่นก็เอาแกกให้พร้อมแต่เรื่องใดบ่ใครในฝัน
อืม ได้ได้
อ๋อแต่เรื่องก็ได้คือกัน
ทั้งได้มันสองหน่วยนึงแตกเลยให้ผู้เฒ่ากินผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าก็เก่าตัวเนาะ
อืมเพิ่มพลังมาสนอกบอกเขาเจ้า
เพิ่มพลัง ค่ะแคปหน้าจอค่ะนี่นะในส่วนตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของพ่อเรื่องในฝันมาแล้วค่ะ ทะเบียนรถพ่อเรืองนะคะทะเบียนซาเล้งกะหนึ่งกน ห้าศูนย์หกเก้าค่ะส่วนพ่อเรื่องจับคู่ให้เนาะค่ะก็จะมีห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ เน้นไปที่ห้าศูนย์หกศูนย์ค่ะ
หกเก้า
แล้วก็หกเก้าส่วนสามตัวพ่อเรื่องจับให้ที่แปดหกเก้าค่ะพ่อเรื่องว่าถ้าหลักร้อย น่าจะเป็นก็จะเป็นที่เอาเลขแปดกับเลขเจ็ดนะคะในส่วนหลักร้อยเอามาใส่ค่ะแล้วก็ตัวกันก็จะเป็นที่หนึ่งศูนย์พอรถสิบล้อเนาะ
งาน
ค่ะ วิ่งเม็ดเดียวค่ะพ่อเรืองให้วิ่งที่ศูนย์ค่ะ บ้านเลขที่คุณยายเอามาฝากน้ำถ้าผู้ใดมักก็เอาไว้น้ำเนาะ เพราะว่ามันเคยเป็นตะเกาเนาะค่ะ
งานเคยเป็น
ค่ะบ้านเลขที่หกสิบสามมูนี่พ่อเรื่องมาตัดทิ้งไปเลยสิบเก้า หกสิบสามทับสิบเก้าจ้ะเอาก็ชัดเจนตอนต้องรออีก ก่อนวันหวยออกหรือเช้าวันหวยออกอีกที่นึงนะว่าปูสิมาย้ำเน้นตัวใดหรือว่าเพิ่นจะเอาไข่มาอีกบ่หรือว่า
งาน
ก็รอพอเรื่องอีกค่ะพอเรื่องไอ้พ่อ
เมื่อคืนนี่เพิ่นเอานั่นมาให้อยู่เด้
เอายังจ้ะ
เอาคือจังเขาเขาคนไปกินท่านเขาสากเขา เขาพนับดินเขาสากไปคือ
อืม
ใส่ผ้าถาดโอนใส่กระด้งมาแม่สองกระด้ง
จ้ะ
เต็มมุกลูกอยู่
พระธาตุนี่ที่วางเข้าไปใหญ่เขาตาก
อันกระด้งไหมเป็นกระด้ง
อ๋อกระด้งที่เราตากปลาตากอะไรเนี่ย
เออ บัดนี้เพิ่นว่าไม่กินทำไมว่าซั่นเพิ่นบอกกินโอ้ยแม่นดำเนาะว่าซั่น
อืม <laughs>
<laughs> ก็เขานี้ก็เป็นสี่ตัวว่าซั่นเขาจะว่า
เข้าแล้วเหรอพ่อ อ๋อเขาตากเนาะ
เขาสากที่เขาสากเขานั่น
ที่เพิ่นเอาไปยายน้ำหน้าน้ำหยังมันเนาะพ่อ
เออเห็นว่างวดว่าเพิ่นเอาผัดหมี่กับตำหุ่งไม่กินใส่จานมา
เออ
ก็เป็นศูนย์
ศูนย์
ศูนย์คือเก่า วันนี้ก็ศูนย์คือเก่าเฮ้ย
กระด้งก็กลมๆนี่พ่อกระด้ง
แม่นแม่นศูนย์คือเก่า
เนาะ เอา ชัดเจนค่ะ พ่อมีหยังฝาก เอฟ ซี อีกบ่ มีหยังฝาก เอฟซีอีกบ่พ่อ
ถ้าผู้มักอันนั้นนี่รูดศูนย์ไปโลดงวด
ก็มั่นใจคือว่าศูนย์มาละงวดนี้ติ
แม่น ศูนย์อยู่ หลักหน่วยพร้อมหน่อยไหมงวดนี้
ศูนย์อยู่หลักหน่วยแปดกับเจ็ดอยู่หลักร้อย อ๋อวันนี้ ชัดเจนตัว ไอ้พ่อ เอฟ ซี เฮาแน่คุณพ่อ
โอ้ใกล้สิออกพรรษาแล้วงวดนี้เขาให้ออก เอฟ ซี เอา
มั่นใจ
มั่นใจศูนย์นี่วิ่งเอาอ๋อวิ่งเอาศูนย์นด
จ้ะเอาคลิปนี้ก็จะรบกวนพ่อเรื่องต่อแค่นี้ต่อไปนี้เนาะขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆค่ะ
อืม ครับ ครับ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเด้อสาธุ